ที่เกี่ยวข้องก็ไปจำขึ้นศาลแขวงซึ่งศาลแขวงอยู่ในแม่สอดนี่เองปรับภายในวันนั้น จำหน่ายเสียค่าปรับเสร็จเนี่ยก็ไปกักตัว 14 วัน โดยไม่ต้องไปจำคุกโดยไม่ต้องไปรับโทษอะไรหนักหนาแบบนั้น เนี่ยสื่อความเข้าใจแบบนี้ไปฝั่งนู้นนะ ผมก็พยายามจะให้ญาติฝั่งนี้สื่อไปให้ญาติฝั่งนู้นเขาได้รับทราบด้วย แล้วก็ให้ใช้ช่องทางปกติเนี่ยเข้ามา แต่ถ้าลักลอบนะลักลอบเข้ามาแอบเข้ามาแล้วไปจับได้เนี่ย จะต้องจำคุกแบบเต็มรูปแบบอย่างที่ว่า เนี่ยต้องสื่ออย่างนี้ไปนะเพราะว่าเหมือนเราเปิดโอกาสแต่ว่าใช้เป็นไปตามกฎหมายทุกอย่าง แต่ว่าให้มาอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่เท่านั้นเอง ไม่ได้ละเว้นกฎหมายนะแต่ว่าให้อยู่ในการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ เราก็จะทำอย่างนี้ตามขั้นตอนให้ แล้วก็ให้ด้วยความรวดเร็วก็ไม่ต้องไปติดคุกติดอะไรอย่างที่เขากลัว เนาะ
และที่สำคัญคือไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองให้ใคร
ไม่ต้องสืบเพิ่ม ใช่ไม่ต้องไปจ่ายค่าหัว
ขนเข้ามา
มีไหม
นะ
มีพวกนี้ไหมพวกที่มาแบบตัวมาแล้ว
ต้องไป ต้องของ ตรงนี้ ทำไมไม่แทรกแซงมาตอนนี้ไม่ว่า มาจาก พื้นที่ของในของเรา มีการค้าสาครเข้ามา ลักลอบค้าขายตามครับ อันนี้
ที่ตรงไหนที่ท่าตรงนี้เพราะทาง4/1ลงไปมันจะ พื้นที่ตรงเป็นค่าเยอะให้กตลลงไปช่วยหน่อยทางท่าปู
อ๋อก็กตลก็คือยาวไปจนถึง
ครับ
แถบนี้
ครับ
ผ้าทองดีผ้าปู
ใช่ไหม
ท่าตรงนี้ท่าปู
คือใต้เหนือสะพานที่มานิดนึง แล้วก็ อะไรอ่ะคนก็ให้ข้อมูลว่ามันหลุดจาก ชายแดนเข้าไปเพราะนั้นชายแดนตอนนี้มันก็มีไม่กี่แห่ง ของเราหลักๆก็สองแห่งก็คือแม่สอดแม่สาย นะครับ ผมเข้าใจว่าพวกเราคงทำงานกันเต็มที่แหละแล้วก็ฟังจากท่านผู้ว่าอะไรเนี่ยเราก็ เต็มที่กันแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่คือพอมี เหตุเกิดภายในยังไงก็ไม่พ้นเพราะว่าพวกแรงงานต่างด้าวมันก็หลุดเข้ามาจากพื้นที่ชายแดนนะครับก็ให้กำลังใจมาให้กำลังใจไม่ได้มาอะไรหรอกลองฟังข้อมูลจากท่านผู้ว่าด้วยจากท่านผบ.ชก.ด้วย แล้วก็มาให้กำลังใจการทำงานพวกเรานะครับผมคิดว่าพวกเราก็เต็มที่อยู่แล้ว ใน กรณีที่มีคน ให้ข้อมูลกับท่านนายกว่า อะไรเจ้าหน้าที่เป็นกระบวนการขนเองอะไรเนี่ยณเวลานี้ก็ผมก็ยังยืนยันกับท่านนะครับว่าไม่มีนะครับหรือที่ผ่านมาเนี่ยมันเคยมีแต่ว่าพฤติกรรมตรงนี้มันหายไปหมดแล้วเพราะว่าทุกคนก็ตระหนักถึงเรื่องของโรคระบาด นะครับก็ฝากพวกเรานะครับและอีกอย่างนึงผมเดี๋ยวคุยกับท่านผู้ว่าเรื่อง ให้ชาวบ้านช่วยเป็นหูเป็นตาด้วยเพราะว่าตอนนี้มันใกล้ตัวเราเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพราะมันพอเข้าไปในพื้นที่เศรษฐกิจก็คือแถบกรุงเทพเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คน ตระหนกมากมากขึ้น นะครับ ก็ ฝากให้พวกเราทำกันให้เต็มที่แล้วกันนะครับผม ผมก็พยายามที่จะสื่อนะครับส่งข้อมูลให้ท่านนายกว่า กระบวนการอย่างตามที่ท่านได้ข่าวอะไรเนี่ยมันก็ไม่มีการ กระทำจริงที่ผ่านมานะครับแล้วก็เราก็ระมัดระวังไม่อยากให้โรค ติดต่อจากประเทศเพื่อนบ้านข้ามมา ติดกับประชาชนชาวไทยอยู่แล้วยังไงผมก็พยายามที่จะให้ข้อมูล นะครับให้ข้อเท็จจริงเลยไม่ใช่ให้ข้อมูลให้ข้อเท็จจริงกับท่านนะครับก็ขอให้พวกท่านทำงานให้เต็มที่แล้วกันนะครับส่วนเรื่องการที่จะนำเรียนผู้บังคับบัญชาในเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดเนี่ยเดี๋ยวผมทางผมก็ จะพยายาม คุยกับท่านผู้ว่าแล้วก็ หาข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับฝากนิดนึง นะครับชาวบ้านที่อยู่แถวในชายแดนเนี่ยถ้าเรามีโอกาสคุยกับเขาให้เขาเป็นหูเป็นตาแทนเราด้วยนะครับไม่งั้นเราก็จะทำงานกันหนักอย่างเงี้ยครับขอบคุณมากครับ
เป็นข้อส่วนเป็นพื้นที่ครับอย่างหนึ่งพเนี่ยก็จะอยู่ต่อกันเป็นจุดเป็นจุดแล้วก็ใช้ความเร็วลาดตระเวนตลอดอยู่
เครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือที่เราที่ทางผู้บังคับบัญชาให้มาเพิ่มเติม พวกเทคโนโลยีใหม่ๆมีอะไรเข้ามาช่วยในการทำงาน
ตอนนี้ก็จะมีพวกกล้องวงจรปิดครับของที่จัดทำมาแล้วสองตัวบน
ซาลงไปหรือว่ามันเงียบลงไปเลยไหม
ในหมู่บ้านเองยังเจอพวกแรงงานต่างด้าวลักลอบข้ามเข้ามามีอะไรไหม
ไม่เห็นนะครับเท่าที่
เขาบอกว่ามีกระบวนการขนแรงงานต่างด้าวผ่านออกจากพื้นที่ชาย